เม็ดมันแปลกๆว่ะพี่ เม็ดไอเนี้ยเขาเรียกอะไรนะ เม็ดพระศกอะ ใช่ไหม มันไม่เหมือนในไอเนี้ย
มันไม่กลมแบบนี้ใช่ปะ
อ่าใช่ ทำเนียนขนาดนี้เลยเหรอพี่
แล้วดูร่องรอยใต้ฐานประกบแม่พิมพ์ด้านข้าง มันจะเป็นธรรมชาติ มันเหมือนปูนที่ฉาบอ่ะ
ไอ้นี่มันเป็นแผ่นใช่ไหม
ใช่นี่มันตึงคมเรียบไปเลย เนี่ยดูปะมันจะมีความย่นย่นมีความนี่หน่อยเนี่ย
เออ
ไปดูอันนี้ดิ
ไม่งอย่างกับปูน เหี้ยแล้วว่ะพี่
ก็ไม่เหี้ยก็นี่
จริงปะเนี่ย
ไม่อำ
จริง พี่จะอำทำไมอ่ะนี่ไม่ต้องถามกันเลยพี่ดู
ไม่อำ
เผลอๆแกะตะกรุดนี่มันจะเขียนว่าหวานเจี๊ยบป่ะวะ โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
โอ้โหพี่แต่เนื้อมันดูใหม่อะพี่ใช่ไหมแต่สีมันใกล้เคียง
จริง จริงๆพวกนี้มันเป็นเหมือนผิวคราบแป้งได้แหละแต่ ถ้ารุ่นเนี้ยพี่สังเกตมันจะมีพวกเนื้อหามวลสารเม็ดสีดำเห็นปะเนี่ย เห็นไหมมันจะเป็นสีดำอ่ะลองส่องดูดิเจอไหมล่ะ
ไม่มีเว้ย อันนี้ไม่มีแม่งเนียนเลยอะพี่
แต่อันนี้มันได้นิ้วมือที่คม แต่พี่ว่ามันก็ไม่ลึกเท่าอันนี้วะ แล้วนิ้วมือด้านข้างจะเป็นป้องอย่างเงี้ย เห็นปะ
ต้องถามว่าเขามีเกษาด้วยเหรอ
เกษาปลอมได้เกษาง่ายเลยเขา
เอามี ไม่มันมีใช่ไหมพี่รุ่นอะ
มีดิรุ่นนี้มีเกษาแต่หมายถึงว่าเกษาปลอมได้
มีเกษาป่ะ
เอาเส้นผมเรามาใส่ก็ได้ เผลอๆเส้นผมคนทำด้วยเนี่ยคนทำน่าจะแก่ในหัวงอกแล้วเนี่ยในพาร์ทถอดพิมพ์พี่ว่ามันติดแต่มันตื้นแต่ว่าเนี่ยจะเป็นเส้น เหมือนลูกระนาดอ่ะเห็นไหม มันจะเป็นเส้นนูนขึ้นมา
เส้นบนเนี่ยนะ
เนี่ยคำว่าประเนี่ยรอเรือเนี่ยรอเรือมีเส้นแตกออกมาเนี่ย
พี่เหรอ
รอเรือมีเส้นเป็นเนื้อเกิน ดูดิอันนี้ไม่มี
อ๋อเนี่ยพี่เกินเนี่ยนะ
นี่
นี่ก็มีปะแต่มันเหมือนมันตื้นใช่ไหม
มันตื้น นี่เห็นปะ แล้วเนี่ยพานิ้วอะไรมันดูคมทำไมนี้ตื้น มองออกปะ เนี่ยเส้นตรงเนี้ยเนี่ย
ดูข้างแล้วมันไม่ใช่เลยพี่
เห็นปะหูก็จะเป็นแท่งเนี่ย
เนี่ยโอ้โห
เนี่ยหูจะเป็นแท่งลึกหมดเลย
อ๋อเนี่ยเกษา
เกษาไม่เกี่ยวหรอก
มาดูสีจริงๆไม่เหมือนว่ะพี่สีใช่ปะ
เนี่ยตอนเช้าแท้
ถ่ายมาไม่โอนนะคะ
สีเหมือนตอนผมดูมันก็สีเหมือนในคลิปเอ็มหัดเทพอะนะเว้ยพี่
อ๋อดูคลิปเอ็มนะ
เออ
อันนี้มันจะดูแข็ง เหมือนพระคำข้าวปลอมอ่ะคำข้าวปลอมคม
อืมใช่มันดูเหมือนแข็งๆอ่ะอย่างที่พูด
ๆ
มันไม่ดูเหมือนดาวอังคารแบบองค์เนี้ย
นี่ไม่ใช่เซียนพระนั้นเนี่ยนี่แค่พ่อเป็นคนชอบเก็บพระ ยังดูออกเลยแล้วคิดดูแล้วคนที่เล่นพระจะทำไมจะดูไม่ออก
แต่เวลามาใส่กรอบสวย
โถกรอบยังไม่ถึง2 กรัมเลยกรอบนี่เท่าไหร่เอง ไม่ถึง 3-4 พันอ่ะเต็มที่หรูๆขายกรอบได้ประมาณสัก 2-3 พันอ่ะ
ตอนผมส่งตอนทีแรกแล้วผมส่องสะดือผมก็ เรียกอะ
จานว่าแท้
ไม่มันดูตื้นพี่
อุ้ย เอ้า
แต่ผมไม่รู้ไงว่าแท้มันตื้นมันจะลึกลึกมันคือลึกยังไงอะ พี่เออ
จานว่าแท้
ไม่พี่จริง
ตอนที่ซื้อพี่ไม่ได้เปิดตำราก่อนวาง
จะดูยังไงพี่เห็นพี่ก็ดูว่าพี่ก็ดูโอเคธรรมชาติ อย่างว่าเราศึกษามาแล้วแต่เราไม่เคย
สะดือมันดูตื้นนี่ตอนแรกผมคิดแต่ทุกอย่างมันดูเหมือนองค์แท้
เราศึกษาแค่ไหนถ้าเราไม่เคยเห็นของจริงก็เท่านั้นแหละ
แต่ผมไม่รู้ว่า ใช่ผมไม่รู้ว่าของจริงมันลึกเท่าไหนอะ
พวกนี้มันต้องเอาพระเนี่ย ถอดแม่พิมพ์อ่ะบางทีมันเอาพระ
มันเหมือนปูนใหม่ๆเลยเว้ยพอถอดออกมาเนี่ย
ไม่ต้องซ้ำ คือเอาพระใช่ปะน้องไปหาพวกดินน้ำมันก็ได้
เออ
หรืออะไรพวกเนี้ยมา
ที่มันเป็นพิมพ์มัน
อัดหน้าหลังใช่ปะ
เออ
แล้วก็แกะออกแล้วก็เอาพระออกใช่ไหมแล้วก็ประกบ แล้วก็เนื้อใส่ก็ได้หรือประกบปิดง่ายๆนะ นี่แหละ โอเค
เฮียตอนแรกง่วงๆนึกตื่นเลย
มาแต่ไกล ต่อไปเราจะไม่โดนรุ่นนี้อีกแล้ว
เนื้อมันดูแห้งเลย เดี๋ยวพี่ดู
ก็นั่นแหละ
ตอนอยู่ในเลี่ยมมันเหมือนมากเลยนะเว้ยพี่
นี่แหละ คำว่าเซียนท่วมไม่เบ่งเจ็บไม่ร้อง แค่น้ำตาซิมซิม
แต่ทองพี่ช่างเนี่ย
1.82 กรัมแบบ ยังแกะเทียนไม่หมดเลย ทองประมาณ 2-3 พัน เผลอๆทองแม่งทองกระดาษ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับเขาหรอกเราไปถามเขาเอง เราไปถามเขา แต่เราเป็นคนแบบใจถึงเนี่ย มั่นใจว่าเราก็ศึกษามาอยู่อยากลองแตกฉานดู
ยัง
ตัวเลขเขาให้เป็นไง เก๋มาแต่ไกล เนี่ยมันต้องจำธรรมชาติพระให้ได้
อืม สีอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับพี่
สีก็ได้ประมาณนึงแต่มันต้องพี่ได้แหละองค์ประกอบพี่ไม่รู้ไงเราไม่ได้อยู่ในสายเขาไงไม่รู้ว่ามันมีพัฒนาไปถึงไหนเราเห็นว่านิ้วแม่งคมเว้ย
อืม
นิ้วแม่งคมแล้วแม่งติดยันตรงเนี้ยมันเป็นธรรมชาติ
เข้าใจพี่ก๊อฟมันก็ยิ่งเอเอขึ้นเรื่อยๆฮะ
มันธรรมชาติที่แบบมันดู เขาเรียกมันดูแบบมันไม่น่าจะไม่ขนาดนี้อะไรเงี้ยแต่ที่ไหนได้มันก็มีมานานแล้วแหละ นานเปล่าไม่รู้แต่เรารู้อะพอตอนนี้พี่มาส่องดูตื้นเลยว่ะ พอมาส่องดูอีกทีนะตื้นเลย เราคงไม่เหมาะกับการเดินสนามตอนเช้าเพราะเรายังไม่ตื่น เห็นปะไอ้นิ้วนี่เป็นร่องลึกเลย เราไม่มีอะไรถัวได้ด้วยชุดนี้เราซื้อเต็มหมดเลย ปูสีก็ซื้อเต็ม แต่อย่างว่าอยากเป็นก็ต้องงี้แหละอยู่เฉยไม่เป็นหรอก มีคนละลุก
มันไม่มีภาพสะดือแบบชัดๆเลย
จะได้ดูว่า
อืม
ดูหลายจุดเอา
เป็นเหมือนรูจุดไปเลยเว้ย
ดูหลายจุด เนี่ยอย่างด้านหลังเนี่ย ด้านหลังเขาจะไม่มีเขาจะเป็นเส้นขีดแค่ปอปลาปกติดูดิเห็นไหมปอปลาจะตึงคมเลย อันนี้เหมือนมีขีดอีกทีหนึ่งอะมีสันอูทันอะไรไม่รู้
แล้วอย่างอื่นนะพี่
นี่แท้หมดไม่มีอะไร นี่ก็แท้ นี่แท้ดูง่ายไม่มีอะไร
เห็นมวลสารเม็ดสีดำในองค์พระเออพี่
ก็ต้องส่องดูดิเห็นไหมล่ะ
มันไม่มีเลยวะ
ไอ้ขนาดคนไม่ใช่เซียนพระเลยส่องหาไม่เจอ
โอ้โหพี่
<laughs> ก็ไม่ทำไงอ่ะก็ นั่นแหละ ก็ทำไม่ทำไงทำอะไรไม่ได้
อืม
ก็ยอมรับความเจ็บปวด วิถีเซียนพระ ง่วงเลยกู
อืม เยอะ
ก็ไม่ยังไงก็อย่างนั้นแหละ แล้วก็หัวเราะกันไว้
แล้วอย่างอื่นนะพี่
นี่แท้หมดไม่มีอะไร นี่ก็แท้ นี่แท้ดูง่ายไม่มีอะไร เราก็ขาดทุนอยู่แล้ว เพราะนี่มันขายไม่ได้มันไม่มีอะไรซื้อหลุดอยู่แล้วหรือซื้ออะไรเราซื้อเต็มอยู่แล้ว
ถั่วไม่ได้
ถูกไม่ได้ถูกไม่ได้ปกตินี่ซื้อตั้ง18,000อยากเป็นก็ต้องลงทุนดีกว่าไปหอเขาดูฟรีๆ
เอาไงองค์เนี้ย
ก็ใส่กระป๋องส้มไง ไม่เห็นยากเลย
ปวดหัวเลยเว้ย
ปวดหัวไหมทำงานกันต่อ อย่าได้ไปยอมและอย่าได้หยุดซื้อเราจงซื้อและศึกษาต่อไป